เกษตรบ้านนอกสวัสดีค่ะ มื้อนี้เกษตรบ้านนอกกะมาเกี่ยวถั่วเหลืองเด้อจ้าพี่น้อง ถั่วเหลืองหลังนาจ้า เป็นพืชทนแล้งเนาะจ้า นี่ตั้งแต่หว่านมากะบ่ได้กินน้ำจักเทื่อจ้า ฝนบ่ตก กะพอได้ผลผลิตอยู่จ้า มื้อนี้กะเกี่ยว 4 ไร่จ้า ก่อนหน้านี้กะเกี่ยวไปแล้ว 4 ไร่ นี่จ้างรถลุงมาเกี่ยวเด้อจ้า ค่าเกี่ยวกะไร่ละ 550 เด้อจ้า มื้อก่อนนี่เกี่ยวไป 4 ไร่กะได้ 890 กิโลจ้า ถั่วเหลืองกะห่างแน่ ก็เลยบ่ได้น้ำหนักหลายเนาะจ้า กะมื้อนี้กะเกี่ยว 4 ไร่คือกัน แต่บ่รู้ว่าสิได้จักโลเนาะพี่น้อง เป็นถั่วเหลืองหลังนาหม่องนี้บ่ได้ใส่น้ำเลยจ้า เพราะว่าบ่มีระบบน้ำ เน้นแบบปล่อยตามธรรมชาติ ฝนกะบ่มาให้จักเทื่อ กะขย้อนได้เกี่ยวนำเพิ่นอยู่ นี่จ้า พอรถเกี่ยวเกี่ยวไปแล้ว คนกะสิเกี่ยวสิเล็มนำก้นเด้อจ้า หม่องที่เลาะคันนาที่รถเกี่ยวบ่ได้เด้อจ้า เฮากะเล็มเอาไปใส่หม่องที่รถบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ เล็มเอาต้นที่เพิ่นเกาะไปบ่เบิด นี่ของเกษตรบ้านนอกกะบ่งามดอกจ้า ต้นน้อยๆ สั้นๆ นี่ฝั่งตรงข้ามกันของแม่จ้ะ งามงามของลาว เพราะว่าเป็นถั่วเหลืองคนละพันธุ์กันเด้อจ้ะ ของแม่ลาวซื้อพันธุ์ใหม่มา ไอ้ต้นใหญ่ ต้นสูง เม็ดใหญ่เด้อจ้ะ ดกดีพร้อมพี่น้อง บ่ได้น้ำคือกันเด้อจ้ะ บ่ได้ให้น้ำคือกัน แต่ว่าของลาวอะสิได้ผลผลิตหลายอยู่จ้า นี่บ่ทันได้พอเกี่ยว เพราะว่ามีต้นเขียวอยู่ ของแม่ดีคักจ้ะ ขนาดบ่ได้ใส่น้ำ อ้าว มือบัง นี่ล่ะจ้ะ บรรยากาศเนาะ หน้าฮ้อน ฮ้อนคักจ้ะ เป็นพืชทนแล้งเด้อจ้ะ แถบนี้กะสิหว่านถั่วเหลืองกัน เพิ่นกะไปซื้อเข้าโรงงาน ราคากิโลกรัมละ 21 บาทจ้ะ กะเพิ่นกะสิหักความชื้นนำอยู่จ้ะ เวลาไปขาย หักหน้าตาชั่งพุ้นล่ะจ้า ว่าเบิ่งว่าความชื้นหลายบ่เนาะ ถ้าแห้งดี บ่มีความชื้นหลายก็ได้โล 21 บาทจ้ะ คันความชื้นหลายก็หักตามเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยละเนาะจ้ะ งวดก่อนก็ถืกหักร้อยละ 7 เนาะจ้ะ ก็คือ 100 กิโลกรัมถืกหักไป 7 กิโลเด้อจ้ะ 100 โลหักออก 7 กิโลนะ แม่ค้าเพิ่นหัก ก็พอได้อันเป็นรายได้เสริมจ้ะ เป็นพืชแบบว่าใช้เวลาประมาณ 4 เดือนเด้อจ้ะ ได้เก็บเกี่ยวนะ นี่ อันนี้มันก็บ่งามคักอีหลีละพุ้น ต้นน้อยๆ จ้ะ ไคแน่แต่ไฮ่ทางใต้นี่อะ ถี่กว่าหมู่ขึ้นมาแน่หน่อยนึง มันบ่ได้กินน้ำจักเทื่อล่ะจ้ะพี่น้อง ก็เป็นแบบว่าดีกว่าเฮาปล่อยไฮ่นาไว้ว่างเปล่าเด้อจ้ะ เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของชาวบ้านแถบนี้จ้ะ มื้อนี้ก็เกษตรบ้านนอกบ่มีหยังหลายจ้ะ เอาอาชีพเกษตรกรแถวบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ มาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ หว่านถั่วเหลืองหลังนาเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เกี่ยวถั่วเหลืองก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ